สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หมาแมวที่บ้าน อาจไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แนวคิดทางธรรมบางสาย โดยเฉพาะคำสอนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า สัตว์เลี้ยงในบ้านอาจเป็นผู้เฝ้าบุญ หรือผู้ที่มีสายบุญสัมพันธ์กับเรา หนึ่ง สัตว์เลี้ยงคือเทวดาประจำตัว มุมมองนี้เชื่อว่า หมาแมวที่อยู่กับบ้าน ไม่ได้มาโดยบังเอิญ พวกมันอาจจะมาเพื่อตอบแทนบุญเก่า ช่วยดูแลคุ้มครอง หรือร่วมสร้างบุญกับเรา เมื่อได้รับความรักความเมตตา จิตวิญญาณของสัตว์ก็อาจจะยกระดับภพภูมิขึ้น ตายแล้วมีโอกาสไปเกิดสูงขึ้นได้ สอง การเลี้ยงสัตว์เท่ากับการปฏิบัติธรรม การดูแลสัตว์ด้วยใจอ่อนโยน คือการฝึกเมตตานุสติ ให้อาหาร รักษาเวลาเจ็บป่วย ให้อาหาร รักษาเวลาเจ็บป่วย อดทนกับความชน สิ่งเหล่านี้คือมหาทาน ในชีวิตประจำวัน จิตที่เมตตาต่อสัตว์ จะค่อยๆทำให้เราอ่อนโยนขึ้น และส่งผลให้มีความรักใคร่เอ็นดูในอนาคต สาม แนวคิดเรื่องผู้เฝ้าบัญชีบุญ มีคำเปรียบเปยว่าหากสัตว์เลี้ยงหมดอายุขัยก่อน และเรายังมีบุญมากพอ วิญญาณของพวกมันอาจจะไปเกิดในภพภูมิที่ดี และจะรอคอยดูแลกองบุญของเรา เปรียบเสมือนผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์เฝ้าทรัพย์อยู่บนสวรรค์ สี่ ตำนานสุนัขกตัญญู เรื่องเล่าของสิงห์ดอก สุนัขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ว่ากันว่า เขามีความฉลาดผิดปกติ ช่วยจัดระเบียบฝูงสุนัข และป้องกันขโมยพระพุทธรูปโบราณได้ ยังชอบนั่งฟังธรรมกับพระจิตสงบแน่วแน่เมื่อสิ้นชีวิต จึงเชื่อกันว่าไปเกิดเป็นเทวดาสิงห์ดอก ในสวรรค์ชั้นสูง ห้า บทเรียนที่สำคัญ ธรรมะไม่ได้จำกัดเฉพาะมนุษย์ การเกิดสูงต่ำไม่ได้ตัดสินที่รูปร่าง แต่ตัดสินที่จิตและกรรม หมาที่จิตดีก็อาจจะไปเกิดสูงได้ คนที่จิตต่ำก็อาจจะตกต่ำได้เช่นเดียวกัน สรุปสั้นที่สุด อย่ามองข้ามหมาแมวในบ้าน การเมตตาต่อสัตว์คือการสร้างบุญแบบเรียบๆ บางที พวกมันอาจจะไม่ได้มาเพื่อให้เราเลี้ยง แต่อาจจะมาเพื่อช่วยดูแลบุญของเราก็ได้ เคยได้ยินหรือเปล่าว่าที่หลายคนพูดว่า เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเหมือนเลี้ยงเทวดา คำนี้ไม่ได้หมายความหมายตรงตัว แต่มีรากมาจากคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อเคยอธิบายไว้ว่า สัตว์ที่มาอยู่กับคน ไม่ได้มาโดยบังเอิญ โดยเฉพาะสัตว์ที่อยู่กับคนมีเมตตา มีศีล มีใจอ่อนโยน สัตว์บางตัวนี่อาจจะเคยเป็นมนุษย์ อาจจะเคยเป็นผู้ปฏิบัติธรรม หรืออาจจะเป็นผู้ที่มีบุญ ที่ยังมีกรรมบางอย่างต้องใช้ จึงมาอยู่ในภพของสัตว์ หลวงพ่อสอนให้เราอย่าดูถูกสัตว์ เพราะในทางธรรม บางทีเขาอาจจะมีภูมิทางใจสูงกว่าเราเสียด้วยซ้ำ การเลี้ยงสัตว์ด้วยเมตตา การให้อาหาร รักษาดูแลไม่ทอดทิ้ง จึงไม่ใช่แค่ความสงสัย แต่คือทานบารมีและความเมตตาบารมี เราได้บุญ เราได้อาศัยบุญ เป็นบุญที่เดินไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นคำว่าเลี้ยงหมาเหมือนเลี้ยงเทวดา อาจไม่ได้หมายความว่า แต่หมายถึง แมวหรือหมาเป็นลูกทุกตัวคือเทวดา แต่จะหมายถึงเราไม่อาจรู้ได้เลยว่า จิตวิญญาณที่มาอยู่กับเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง และกำลังเดินทางอยู่ในช่วงไหนของการเรียนรู้ ถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยความเมตตา อ่อนโยน ไม่เบียดเบียน ไม่ทอดทิ้ง นั่นแหละ คือการทำบุญที่ไม่ต้องรอไปถึงวัด และเป็นการดูแลชีวิตหนึ่ง ที่อาจจะมีคุณค่าทางธรรม มากกว่าที่เราคิดก็ได้ อย่าคิดว่าเราดีกว่าหมา โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี จากหนังสือพ่อเล่าให้ฟังเล่มที่สองกล่าวไว้ว่า แต่ความจริงนี่พวกสัตว์ประเภทนี้นะ เวลาตายจริงๆนี่ มันก็เปรียบกับเราเหมือนกันโยม ถ้าเป็นสุนัขที่คนเลี้ยงแล้ว คนสงเคราะห์นี่บาปเก่ามันเริ่มหมด พวกนี้ตายปุ๊บลงไปสองทาง ถ้าไม่ไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็เป็นมนุษย์ มันไม่หลงล่าง ได้เปรียบมากกว่าเรา เรามาถึงขั้นเป็นมนุษย์แล้วถ้าไม่ดี ตีตั๋วลงนรกใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ พวกนี้ชำระหนี้มาเพื่อหมด นี่เราเสียท่ามันอีกนะ ถ้าไม่ปฏิบัติดียิ่งเสียท่าหนัก หมาดันไปสวรรค์เป็นเทวดา เรากลับไปเป็นสัตว์นรกอีกแม้ แล้วท่านก็หัวเราะ ไอ้ที่พูดนี่พูดตามความจริงก็คือ ความเหยียดหยามสุนัขนี่บางทีรู้สึกสลดใจนะโยม คนนี้มันไม่แน่ตายแล้วอาจจะลงนรกได้ พวกหมานี่ไม่ลงแน่ถ้าเขาใช้หนี้กรรมของเขายังไม่หมด เกิดเป็นหมาชาตินี้ชาติหน้าก็เป็นหมาใหม่ก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าหมาตัวไหนที่ชาวบ้านเลี้ยงเลี้ยงก็เลี้ยงแบบเลี้ยงธรรมดานี่แหละ มีการให้กินข้าวใช่ไหมล่ะ ถ้าคนสงเคราะห์แสดงว่ากรรมเก่าเริ่มหมด ถ้าไอ้ตัวไหนยังต้องเดินอดเดินอยากอยู่อันนี้ก็ต้องเกิดอีกต่อไป อยู่กับคนจนหรือคนรวยไม่สำคัญ คือว่าเจ้าของนี่มีโอกาสให้กินข้าวนั่นแสดงว่า ทานบารมีเดิมกับเมตตาบารมีเดิมของเรา หรือของเขาเริ่มให้ผลใช่ไหม ฉันสังเกตดูหลายตัวถ้าหมาในวัดตายทีไรไม่เป็นเทวดาก็เป็นพรหม เพราะมันชอบใจในพระ พระสงเคราะห์พระให้อาหารหมา อาหารแค่ไหนไม่สำคัญ ให้มันผูกจิตใจกับพระ อย่างโคศกเทพบุตร ท่านไม่ได้ทำอะไรมาก ท่านรักพระปัจเจกพุทธเจ้า ตายแล้วก็เป็นเทวดา เป็นโคศกเทพบุตรตอนนั้นเป็นหมาใช่ไหมนี่หมาอยู่กับวัดได้เปรียบ แต่ว่าตัวไหนถ้าอยู่ที่บ้าน ชาวบ้านเขาสงเคราะห์ก็สงเคราะห์อย่างเราให้กินน้ำกินข้าวบ้าง กินข้าวบ้างกินน้ำบ้าง อาหารเหลือบ้าง อันนี้น่ะเมตตาบารมี กับทานบารมีเดิมของเขาเริ่มสนองแล้ว ทีนี้ถ้าตายแล้วไปสวรรค์หมด ถ้าไม่ไปสวรรค์ก็ไปเป็นคน ถามว่าไปสวรรค์ชั้นไหนอันนี้ก็ต้องบอกแล้วแต่บุญเดิม บุญเดิมที่ทำไว้ของเขาทำอะไรไว้ใช่ไหม นั่นก็หมายความว่า ก่อนที่เขาจะตายจากความเป็นคน บาปทำให้เขาไปเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะดีที่สุดแล้วชำระหนี้บาปหมด ก็เหลือแต่บุญ ซึ่งตรงกันข้ามกับคน คนสร้างบาปอกุศลไว้ตอนต้น แล้วมาตอนหลังสร้างบุญบารมีก็ดี ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าหมดบุญวาสนาบารมี พุ่งเหลาเลย ลงนรกไปเลย มันก็ต้องสนองกันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราเกิดเป็นคนแล้ว ต้องเกิดเป็นคนตลอดไป มันหวังอยากเหมือนกัน ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านได้ให้ปริศนาธรรมเกี่ยวกับคนที่ลักหมาลักแมวไว้ดังต่อไปนี้ หลวงปู่ท่านว่า กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าสัตว์เลี้ยงในบ้านอาจจะเป็นผู้เฝ้าบุญ หรือผู้ที่มีสายบุญสัมพันธ์กับเรา ประการที่หนึ่ง สัตว์เลี้ยงคือเทวดาประจำตัว มุมมองนี้เชื่อว่า หมาแมวที่อยู่กับเราไม่ได้มาโดยบังเอิญ พวกมันอาจจะมาเพื่อตอบแทนบุญเก่า ช่วยเหลือดูแลคุ้มครอง หรือร่วมสร้างบุญกับเรา เมื่อได้รับความรักความเมตตาจิตวิญญาณของสัตว์ ก็จะยกระดับภพภูมิ ตายแล้วมีโอกาสไปเกิดสูงขึ้นได้ สอง การเลี้ยงสัตว์ เท่ากับการปฏิบัติธรรม การดูแลสัตว์ด้วยใจอ่อนโยน คือการฝึกเมตตานุสติให้อาหาร รักษาเวลาเจ็บป่วย อดทนกว่าความซุกซน สิ่งเหล่านี้คือมหาทานในชีวิตประจำวัน จิตที่เมตตาต่อสัตว์ จะค่อยๆทำให้เราอ่อนโยนขึ้น และส่งผลให้มีความรักใคร่เอ็นดูในอนาคต สาม แนวคิดเรื่องผู้เฝ้าบัญชีบุญ มีคำสอนเปรียบเปยว่าหากสัตว์เลี้ยงหมดอายุขัยก่อน และเรายังมีบุญมากพอ วิญญาณพวกมันอาจจะไปเกิดในภพภูมิที่ดี และรอคอยดูแลกองบุญของเรา เปรียบเสมือนผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์ เฝ้าทรัพย์บุญบนสวรรค์ ประเด็นที่สี่คือตำนานสุนัขกตัญญูเรื่องเล่าสิงห์ดอก สุนัขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ว่ากันว่าเขามีความฉลาดผิดปกติช่วยจัดระเบียบฝูงสุนัขและป้องกันขโมยพระพุทธรูปโบราณได้ ยังชอบนั่งฟังธรรมกับพระจนจิตสงบแน่วแน่ เมื่อสิ้นชีวิตจึงเชื่อว่าไปเกิดเป็นเทวดาสิงห์ดอกในสวรรค์ชั้นสูง ประเด็นที่ห้า บทเรียนที่สำคัญ ธรรมะไม่จำกัดเฉพาะมนุษย์การเกิดสูงหรือต่ำไม่ได้ตัดสินที่รูปร่าง แต่ตัดสินที่จิตและกรรม หมาที่จิตดีก็อาจจะไปเกิดสูงได้ คนที่จิตต่ำก็อาจจะตกต่ำได้เช่นเดียวกัน สรุปสั้นที่สุดอย่ามองข้ามหมาแมวในบ้าน การเมตตาต่อสัตว์คือการสร้างบุญแบบเงียบๆบางทีพวกมันอาจจะไม่ได้มาเพื่อให้เราเลี้ยงแต่อาจจะมาเพื่อช่วยดูแลบุญของเราก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ